รถแบบมอไซค์ถีบอะ ถีบใส่รถพวกผมพวกผมก็เลยงงว่าถีบทำไมอะไรเงี้ย
ถ้าถ้าผมเดาน่าจะเป็นไฮเฟกอะ
มีมีลูกไหนขาดปะมีลูกไหนขาดปะ
ทางฝั่ง SMD มาแจ้งว่า เมื่อช่วงบ่ายวันนี้
มันได้ห้าหรือหกวะ
เหมือนมีทางไดมอนเฮด
ได้ห้าหรือหก
คน ขับ
หกก็อีกคนนึงได้คน นำบินล่างได้คน
ก็ขับรถตาม SMD ไปหลังจากนั้น SMD เขาจอดเอก็ขับมอเตอร์ไซค์ไปจอดใกล้ๆแล้วก็ถีบถีบรถเขา
พร้อมไหม
ใช่ไหมครับ SMD จากที่ผมเล่าไป
ให้ให้สภาดูไปยัง
ซ้อมเปล่า
กิจให้สภาดูไปยัง
เจอใครเจอโค้ชหรือว่าเจอ
แป๊บนึงครับสภา
แข่งวันไหนวะ
ได้ครับ
ได้รอสักพักเลย
ดูไปยังดูไปยังดูไปยัง
รอเฮียแล้วเนี่ย
เอ้ยไอ้มันส่งไปดูให้ดูยังเนี่ย
เราเข้ารอบเราเข้ารอบไปรอบก่อนคนคนอื่นเลยไง
แม่งเท่ว่ะดาวสีแดงเนี่ยหัวไปเอาบ้างไอ้ที่เดี๋ยว ตับปลากระเบนนี่ว่ามันบ่งบอกความรวยนะไอ้เหี้ยอย่างรวยเลยสัตว์เนี่ย
ตอนนี้เรา top เท่าไหร่อ่ะ top แปดเลยใช่ปะ
ตอนนี้มีลูกไหนว่าง
มาแล้วครับมาแล้ว
คนเล่นลูกไหนเนี่ยพี่โด
มีเบอร์มีสกามาขอเลยดิ
ที่ห้องเลย
อ่ะพร้อมคุยแล้วครับ
ส่งให้เป็น
ไหน
อ่ะหรือไม่ SMD เล่าเลยก็ได้
ให้ให้ฟังผมเล่าไหม
ไม่รู้แหละไม่รู้แหละมาแล้ว
โอเคก็คือวันเนี้ยช่วง ตามเวลาคลิปเดินสภาก็คือน้องมันขับรถ กำลังไปทางแดน GAGEENANG นี่แหละ แต่ว่า เหมือนเจอมอไซค์ขับผ่านหน้าก็เลยขับไปชะลอดูว่าอะไรอะไรเงี้ย แล้วกำลังก็กำลังจอดชะลออยู่แล้วเขาก็มา ขับรถแบบมอไซค์ถีบอะ ถีบใส่รถพวกผมพวกผมก็เลยงงว่าถีบทำไมอะไรเงี้ย ทั้งที่แบบก็ไม่ยังไม่ทันได้คุยกันหรืออะไรกันเลย แล้วก็เพิ่งจบ story กันไปด้วย แล้วพวกผมก็ไม่ได้แบบไปคุยด้วยหรืออะไรตอนแรกเลยนะ เขาขับชะลอมาก็ถีบตามคลิปเลยครับ แล้วพวกผมก็พอถีบเสร็จพวกผมก็ถามน้องก็ตามคลิปแล้วน้องก็ขับออกมาเลย แล้วก็วอถามผมว่า โดนไดมอนเฮดถีบรถ
อยู่กำลังหนาวเลยนะ
พี่เคยไปกินสกาหมูกระทะไหม
ให้ให้ตั้มดูคลิปก็ได้ครับ
เจ๊งไปแล้ว
อะไรคือสกรรมหมูกระทะวะ
อ้าวไม่รู้จัก
กรรม
คนคนไหนเป็นคนถีบอ่ะน้องเอ้ยคนไหนเป็นคนถีบอะกิจ
ไม่แน่ใจเลยครับ
สภาผมเปลี่ยนใจแล้วผมไม่เอาอะไรแล้วผมขอเอารองเท้ามันได้ไหม
บีบีอย่าลืมไปลอยกระทงด้วยนะ
คนไหนเป็นคนถีบอ่ะ
โอเค
งานพวกงานอะไรเนี่ยมีใครไปไหมครับ
ไปดูไป
ดูไปพี่ตอนโพสไหมพี่ตอนบอกว่างานบูพัดยา
ตรงตรงนี้พอรู้ไหมว่าเป็นใคร ในใน หลักฐานนะครับ เขาแต่งตัวไงครับ
ให้ดูได้เลยครับให้สภาส่งให้ดูก็ได้ครับ
ถ้าถ้าผมเดาน่าจะเป็นไฮเฟกอะ
ขับมอไซค์ X Max อะครับ
อ๋อใช่พี่น่าจะเก็บไว้เก็บนี้
บอกแกล้งถามเลยว่าตอนรับไม่รู้หรอครับเขาไม่ตอนรับไม่ได้บอกน้องหรอครับว่ามีปัญหากันอยู่อะ
อันนี้สอบถามได้ไหมว่าไฮเฟกดูไหมครับว่ามีปัญหากับ SMD อยู่ ตอนรับเข้ามา
ไฮเฟก อะไรนะครับ
ตอนรับเข้ามาได้บอกน้องไหมครับว่า แล้ววันนี้กับ SMD ก็ยังยังไม่เคลียร์กันหรือแบบว่าไม่ค่อยชอบหน้ากัน น้องเขาคิดว่า
ไม่ได้ไม่ได้บอกเจาะจงใครเป็นพิเศษครับ ก็บอกว่าเออช่วงนี้ อย่าเพิ่งไปทำอะไรใคร แต่ว่าแต่ว่าคนที่ไฮเฟกไปถีบรู้รู้จักหรือเปล่าครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ไฮเฟกก็เพิ่งมาจาก SMD
ไม่มัน
อืม น่าจะเป็นคนน้องชื่อโดโซครับแต่สุดท้ายจะรู้จักไม่รู้จักมันก็เป็นเรื่องระหว่างแก๊งไง
เข้าใจครับ
เซอร์ครับเซอร์ ครับ วันนี้มีคู่เล่นยังหาเล่นรี่ไหม เอาเหรอ งั้นเอาก่อนงั้นเอาก่อนก็ได้ เดี๋ยวพี่เปิดโปรเทคฮะเอา
พี่จะพี่ตาวดีครับพี่
สวัสดีครับ เอ้ยเปียกตั้มถามหา
อะไรผมไม่ได้อยู่กับเสียงไม่ได้อยู่กับ DMH แล้ว
เมื่อกี้ผมไปถามนี่มาเซอร์เขาบอกรอเหมือนกัน
ครับพี่
ผม เม็ดเดียวหมดโต๊ะอะเขาบอก
ถอดหน้ากากด้วยนะคะ พี่ท็อปอยู่ข้างหน้าค่ะ
อันนี้ต้องคุยอะไรต่อครับสภาหรือว่าไง
ที่ใส่ปีกอะค่ะ
อ๋อพี่ท็อปคุยอยู่
สภาท็อปอยู่ไหมครับ
ในอันนี้เสร็จยังอ่ะเดี๋ยว
เราสภาสภาว่าไงครับ ตามคลิป
ครับผม
โปรเทคแตกไหมครับ
อ่ะถ้าตามคลิปอันเนี้ยมันจะถือว่าประพฤติตัวไม่เหมาะสมนะ อันเนี้ยมันจะถูกปลด protect ครับเดวิลเฮด วันนี้จะลองคุยอะไรกับ SMD ก่อนไหมครับ
สภาดูจากหลักฐานแล้วก็ อันนี้จริงใช่ไหมครับ ก็ถ้าเกิด
ผม
ถ้าว่าอย่างนั้นก็ไม่ไม่ไม่มีอะไรที่จะเถียงครับ
ก็คือในทางในวันเทสอะมองมองว่าเหมือนน้องเล่นกันถูกต้องไหมคนรู้จักแต่ทีเนี้ยเหมือนกับตอนนี้แก๊งมันก็มีปัญหากันอยู่ถูกต้องไหมครับเป็นเรื่องดี
ในมุมผมไม่รู้อะครับ ว่าเล่นกันหรือไม่เล่นกันเนี่ย มองใน part แก๊ง
โอเคโอเคได้
ถามน้องในแก๊งที่คนโดนน้องก็ไม่รู้จักครับ เพราะว่าไม่ไม่ได้ถามชื่ออะไรเลยแค่โดนถีบเสร็จปุ๊บน้องก็ถามพี่ทำทำไมครับอะไรเงี้ยแล้วก็ขับรถออกมาเลย
โอเคครับ
ไม่ได้ไปคุยอะไรด้วยต่อ แล้วก็ไม่ตอนแรกก็ไม่รู้ด้วยเป็นไฮเทคนอกจากตอนที่มาเล่นร้านหลังๆถึงจะรู้
โอเคครับ ได้ครับได้ครับถ้าอย่างนั้นเอ่อเดี๋ยวเดบันเทสจะถูกปลด protect นะครับอันนี้ถ้าไม่มีอะไรแยกย้ายได้เลยครับ
นะครับ
ครับผมครับ
ครับ
แม่ว่าไง
ปวดหัวกูบอกเลย
คุยอะไรไม่ต่อ
โอ้โห
คุยอะไรไม่ต่อได้ไหมครับ
ได้ครับ
เรียกได้ว่าเติบ
เจฟอะไรเจฟมาเล่าดิเจฟ
พี่ตอด
ว่า
เม็ดเดียวหมดโต๊ะ
กระสุนนะ
นะครับเดี๋ยวรอน้องในเหตุการณ์แป๊บนึงนะครับ
ได้ได้ครับ
อ๋อจะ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 เอ็มดี
ได้ยิน คือเมื่อวานน้องผมไปเล่นไปแต่งตัวครับ แล้วคนในแก๊งรถรถรถระเบิดมาครับ
ครับ
แต่ว่าพวกผมไม่ได้รู้เรื่องอ่ะ แล้วมาทำตึงใส่น้องผมมา คนหัวดำๆอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเรียกให้ครับรอแป๊บ
ชื่ออะไรครับคนนั้นชื่ออะไรครับ
แจ็คปะ
ขับรถมอเตอร์ไซค์อะครับ
เอฟเฟกต์เหรอ
เล่นร้านต่อพี่ เดี๋ยวผมขับให้เดี๋ยวผมขับให้
งานไวอ่ะ
ถอดหน้ากากให้หน่อยครับ
แล้วพี่พี่เกียร์เบอร์พี่นะ
พี่ต๊อดมานี่หน่อยครับพี่
คาแคนิก
เนี่ยครับเดี๋ยวเนี่ยน้องที่อยู่ในเหตุการณ์มาแล้วครับ คุยอะไร เราเราต่อได้เลยครับ
เดี๋ยวรอคนในเหตุการณ์กันเลยครับ ผมแค่รับรู้มาแค่นี้
ไอดิ
เมื่อกี้มันไปล่างเลยก็ได้นะแบบไปล่างก็ได้นะ
ไม่มันไปล้างก่อนได้พี่แต่ไม่ทัน
คาแค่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 
ตาแคนผัดผัดสอง
ของพี่พีเคอีกสามล้านห้า มันไปเป็นเจ้าดีกว่าวะ เรียกอะไรครับ
ได้เอ็มสามค่ะ
เรียกอะไรครับ
หนึ่งหนึ่งแปดห้าสามครับพี่รับแทงไหม
จะแทงอะไรน้อง
พัดไม่รัด
เท่าไหร่
เอ็ม หนึ่งพี่ เอ็ม หนึ่ง
เผาไม่รัดเหรอ
ใช่ใช่
เล่นคาแคร์วะ
ต่อหนึ่งจุดห้าน้ำศูนย์จุดเก้า
คุยยังได้อีกคันหนึ่งอ่ะพี่
เลขหนึ่งสี่ห้าเก้า
แคทบ่อย